ประเด็นที่ดิฉันอยากจะแตะเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทบาทขององค์การระหว่างประเทศระดับโลกอย่างสหประชาชาตินะคะแล้วก็องค์การระหว่างประเทศระดับภูมิภาคอย่างอาเซียนในการที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติ ซึ่งบทบาทของตัวกลางหรือว่า third party เนี่ยซึ่งจะไม่ได้แปลว่ามือที่สามนะคะแต่ว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเอ่อไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับความขัดแย้งเนี่ย จะทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในยุคของโลกปัจจุบันซึ่งดิฉันขอให้บริบทแบบนี้ว่ามันอาจจะยังเป็นยุคที่เราเรียกว่าเป็นโลกยุคหลังความจริงอยู่นะคะหรือว่า post truth ซึ่งถ้าใครจำกันได้เนี่ยคำว่า post truth หรือว่าหลังความจริงเนี่ยมันจะเป็นคำที่พจนานุกรมออกซฟอร์ดเลือกให้เป็นคำแห่งปีเนาะในประมาณปี สองพันสิบหก ซึ่งเข้าใจว่าคือบทณบริบทตอนนี้ก็จะเห็นหลายๆเหตุการณ์เลยนะคะมันมันคืออะไรมันคือสถานการณ์ที่ข้อเท็จจริงต่างๆอาจจะเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงแบบวัตถุวิสัยก็ได้อันนี้คือตามในพจนานุกรมออกซฟอร์ดเลยนะคะ อ่ะข้อเท็จจริงต่างๆนะคะคืออาจจะมีอิทธิพลต่อความคิดเห็นสาธารณะน้อยกว่าข้อความที่เรียกอารมณ์ความรู้สึกร่วมหรือว่าสอดคล้องกับความคิดเห็นส่วนตัวอันนี้คือสถานการณ์ของ post truth ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นทั้งสองฝ่ายต่างสร้างชุดข้อมูลขึ้นมาแพร่กระจายในช่องทางต่างๆทั้งเพื่อจะสื่อสารกับฝ่ายคู่ขัดแย้งแล้วก็เพื่อหาเสียงสนับสนุนก็ตามนะคะก็เห็นตัวอย่างได้เยอะแยะเช่นอย่างในไทยเนี่ยจะเห็นกรณีสุนัขเจ้าจ๋าผู้เสียสละใช่ไหมคะหรือว่ากระทั่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์พวงทองตรงนี้ก็ถูกบิดเบือนคำพูดนะคะไปเรื่องให้หยุดคลั่งชาติให้ดูกัมพูชาเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ยเป็นต้นฝั่งกัมพูชายิ่งไม่หวาดไม่ไหวใช่ไหมคะ ทั้งเครื่องมือใช้สารเคมีอะไรต่างๆเอ่อเพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้ข้อความจากที่พวกเราพูดในเสวนาวันนี้ก็กรุณาเอาไปทั้งครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในบริบทด้วยนะคะคือประเด็นของ post truth เนี่ยหลายๆเรื่องมันพิสูจน์ได้ไม่ยากว่ามันไม่จริงนะแต่ทำไมถึงจะยังมีการแพร่กระจายข้อมูลเช่นนี้อยู่นะคะการแพร่กระจายข้อมูลแบบนี้ที่มัน จริงๆตรวจสอบได้ง่ายนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการตรวจสอบก่อนที่จะโพสต์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีจุดประสงค์หลักเพื่อที่จะโน้มน้าวหรือว่าอยากจะให้เชื่อตามด้วยซ้ำเพราะบางทีมันก็มันก็ดูเหลือเชื่อหรือมันก็ดูตรวจสอบได้ค่อนข้างง่ายว่าเอออันนี้ไม่จริงอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ได้อยากจะโน้มน้าวให้เชื่อตามเนี่ย ผลลัพธ์หลักคืออะไรคือมันเป็นการที่พยายามจะสร้างความสับสนงุนงงให้เกิดขึ้นนะคะสร้างความโกรธแค้นต่างๆการเรียกความสนใจให้เกิดก่อนเนี่ยถือว่าเป็นฝ่ายได้เปรียบนะไม่ใช่การใช้เหตุผลอะไรซึ่งการเผชิญกับข้อมูลที่มีลักษณะแบบนี้เป็นจำนวนมากเนี่ยผลของมันคือมันอาจจะบั่นทอนความพยายามในการสร้างสันติภาพหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเพราะว่าตรรกะและเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้รับความสำคัญอีกต่อไปคือมันจะเอื้อให้เกิดวาทกรรมต่างๆที่ อาจจะส่งเสริมความรุนแรงได้ง่ายนะคะหรือว่าลดทอนสิทธิมนุษยชนแบบนี้แทรกซึมเข้าไปได้ง่ายขึ้นเพราะในบริบทแบบนี้บอกว่าเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเป็นโลกหลังความจริงแล้วเนี่ยตัวกลางที่อาจจะช่วยไกล่เกลี่ยและช่วยตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องจึงสำคัญมากยิ่งขึ้นไม่แพ้คู่กรณีเองนะคะ ในเวลาจำกัดตรงนี้ก็จะขออนุญาตแตะประเด็นหลักก็คือลักษณะการใช้กลไกระหว่างประเทศรูปแบบพหุภาคีในการจัดการความขัดแย้งของไทยและกัมพูชานะคะแล้วก็อาจจะขอมีประเด็น ย่อยออกไปถึง ลักษณะของคณะเฝ้าระวังจากอาเซียนที่เราเรียกว่า อาเซียน Monitoring Mission หรือทีมเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็เราอาจจะทราบข้อมูลมากขึ้นเมื่อเมื่อการประชุม จี บี ซี เอ่อเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็ได้นะคะนี่ประเด็นของลักษณะการใช้กลไกระหว่างประเทศเมื่อเกิดข้อพิพาทซึ่งอาจจะต่างกันในแนวทางระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเอาจากสิ่งที่เหมือนกันก่อน คือไทยกับกัมพูชาเนี่ยต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองเนาะเป็น right to self defense ในถ้อยแถลงไทยต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งต่อไปนี้จะขอเรียกว่า เอส ซี นะคะเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยไทยอ้างมาตรา ห้าสิบเอ็ด กฎบัตรสหประชาชาติค่อนข้างชัดเจนเลยซึ่งระบุว่าให้ใช้กำลังป้องกันตัวเองได้ถ้ามีการโจมตีคือต้องมีการโจมตีนะมี arm attack นะคะเกิดขึ้นทั้งนี้ก็ไม่ให้ผิดมาตรา สอง วงเล็บสี่แหละในกฎบัตรสหประชาชาติที่ว่าด้วยการห้ามใช้กำลัง ต่อบูรณภาพทางดินแดนหรือเอกราชทางการเมืองของรัฐใดเพราะฉะนั้นมาตราสองกับมาตราห้าสิบเอ็ดเนี่ยจริงๆมันไปด้วยกันนะคะการใช้กำลังตามมาตราห้าสิบเอ็ดอันนี้อาจารย์ชัยจะแตะไปแล้วนิดหน่อยก็คือยึดหลักความจำเป็นนะคะให้เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วก็หลักได้สัดส่วนก็คือไม่ไม่ตอบโต้จนจนเกินกว่าเหตุนะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญคือถ้าใช้กำลังไปแล้วเนี่ยอ้างถึงมาตราห้าสิบเอ็ดหรืออ้างถึงหลักการป้องกันตนเองก็ดีต้องรายงานต่อ เอส ซี ทันทีว่าการใช้กำลังเช่นนี้เป็นไปเพื่อป้องกันตัวเองเอ๊ะไทยกัมพูชารีบรีบทำเหมือนกันนะคะซึ่งตามมาตราห้าสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้นว่าใครใช้ก่อนนะคะแต่ว่าที่สำคัญคือใช้ไปแล้วต้องรายงานนะคะ ทีนี้เนี่ยพอตรงนี้เหมือนกันแล้วอะไรที่ไม่เหมือนกันคือแนวทางที่ไทยกับกัมพูชามองความเป็นประโยชน์ของกลไกพหุภาคีต่อข้อขัดแย้งทวิแบบนี้ค่ะคือแรกเริ่มเลยเมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะกัมพูชาก็รีบส่งจดหมายถึงประธาน เอส ซี วันนั้นเลยเพื่อแจ้งว่าไทยเนี่ยกระทำการก้าวร้าวและกัมพูชาจำเป็นต้องใช้สิทธิป้องกันตัวปฏิเสธเรื่องกับระเบิดอะไรต่างๆมากมาย และขอให้ เอส ซี จัดการประชุมด่วน ซึ่งตรงนี้ไทยก็รู้สึกว่าเออไม่อาจจะไม่ต้องไปเรียกร้องให้ เอส ซี จัดประชุมขนาดนั้นแต่เมื่อมันเกิดการประชุมแล้วนะคะมีการเรียกประชุมในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถัดมาเนี่ยไทยกับกัมพูชาก็เข้าร่วมนะคะ การประชุม เอส ซี จริงๆแล้วมันมีหลายแบบมันมีทั้งทางการไม่ทางการนะคะในแบบทางการมันก็แบ่งเป็นแบบสาธารณะกับไม่สาธารณะนะคะโดยทั่วไปการประชุมถ้าเกิดเป็นสาธารณะเนี่ยมันจะมีการบันทึกไว้เป็นทางการแล้วก็เผยแพร่ว่ากรณีไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็นการขอประชุมแบบไม่สาธารณะนะคะซึ่งโดยปกติมันก็จะไม่ได้มีการเผยแพร่บันทึกละเอียดว่าประเทศสมาชิกประเทศไหนให้ความเห็นว่ายังไงบ้างอันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของการประชุมแบบ private meeting แบบนี้นะคะที่การนำพยายามจะเอา เอส ซี เข้ามาเกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้งทวีแบบเนี้ย คือถ้ามองย้อนกลับไปถึงเหตุขัดแย้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์คศสองพันสิบเอ็ดหรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยจะเห็นว่ากัมพูชาก็ใช้วิธีนี้มาแล้วคือขอให้ เอส ซี ประชุมแบบไม่สาธารณะ มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะตอนนั้นอินโดนีเซียเป็นประธานอาเซียนซึ่งสมาชิก เอส ซี เนี่ยก็ขอให้ทำข้อตกลงหยุดยิงถาวรขึ้นมาสนับสนุนบทบาทอาเซียนนะคะแล้วก็ที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอาเซียนต่อมาเนี่ยก็ตกลงจะส่งคณะผู้สังเกตการไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีความแบบล่าช้าหลายอย่างนะคะแล้วก็ ไทยเองก็จะมีเงื่อนไขในการที่จะรับคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยแหละค่ะหรือว่าตอนนั้นก็เป็นเป็นอินโดนีเซียนำเป็นหลักเพราะว่าเป็นประธานเนาะก็คือ Indonesia Observers Team หรือ ไอ โอ ที พอเหมือนสถานการณ์มันดูจะไม่ร้ายแรงมากเท่าไทยก็ตั้งใจว่าอาจจะกลับมาใช้กลไกทวิภาคีเพื่อเจรจาต่อแต่ว่าถ้าเราดูจดหมายที่กัมพูชาเขียนกับถ้อยแถลงของไทยที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าไทยเนี่ยพยายามชี้แจงว่าช่องทางทวิภาคีสำหรับไทยเป็นช่องทางที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการแก้ไขข้อขัดแย้งอย่างที่ไทยก็อ้างว่าเราก็ได้ประชุมคณะกรรมาธิการ เจ บี ซี หรือว่า Joint Boundary Commission ไปแล้วนะคะแล้วก็ ไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยหรือว่าใช้คำว่าเป็นที่น่าเสียใจอย่างสุดซึ้งที่กัมพูชาไม่มาเจรจาต่อแล้วก็ใช้การทำให้ประเด็นนี้ออกสู่ประชาคมระหว่างประเทศแทนใช้คำว่า internationalize ซึ่งจริงๆแล้ว การ internationalize เนี่ยเป็นลักษณะที่กัมพูชาใช้มาตลอดใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะแล้วก็ การพัฒนาหลังๆสุดเนี่ยเราจะเห็นนอกจาก internationalize แล้วก็ externalize ไปเลยก็คือการที่หยิบยกประเด็นเนี้ยขึ้นมาพูดในการประชุมอื่นๆที่อาจจะไม่ได้จัดขึ้นเพื่อคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะเช่นกัมพูชาเสนอประเด็นนี้ที่การประชุมระดับสูงระหว่างประเทศว่าด้วยการระงับข้อพิพาทปัญหาปาเลสไตน์เป็นต้นนะคะซึ่งเป็นเวทีสมัชชา ใหญ่แห่งสหประชาชาติด้วยซ้ำแต่คือจริงๆมันก็พูดเรื่องการรักษาความมั่นคงและสันติภาพได้นะคะแต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นเรื่องนี้โดยตรงแต่ก็แต่ก็ขอพูดนะคะแล้วก็การประชุมสหภาพรัฐสภาเป็นต้นซึ่งอันนี้ไทยไม่ได้เข้าเพราะฉะนั้นไทยก็ต้องตามส่งจดหมายชี้แจงนะคะไทยเองก็เห็น วิธีการเช่นนี้ไทยก็ใช้ด้วยเหมือนกันก็คืออย่างเวที โอ เอส ซี อี ที่ไทยเป็นประเทศอาเซียนเดียวที่ที่ประชุมตอนนั้นเนี่ยนะคะไทยก็เห็นความจำเป็นที่จะต้องที่ต้องพูดประเด็นนี้ขึ้นมานะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ไทยก็อาจจะเห็นแล้วแหละว่าการที่พยายามจะจำกัดวงหรือว่าใช้การทวิเป็นวิธีแบบที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่ได้เอ่อเป็นมีประสิทธิภาพเสมอไปสำหรับไทยอาจจะไม่ได้เป็นผลดีขนาดนั้นเพราะว่า อย่างวันที่ตอนท้ายเลยอะตอนท้ายข้อถ้อยแถลงของวันที่สิบห้าเนี่ยไทยก็สรุปว่าอะขอให้กัมพูชาหยุดการกระทำก้าวร้าวและกลับมาเจรจาใช้คำว่า in good faith นะคะก็คืออาจจะแปลเป็นไทยได้ว่าโดยโดยสุจริตอะไรประมาณนี้ซึ่งประเด็นก็อยู่ตรงนี้ว่ากลไกแบบทวิเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ได้ใช้บริการไกล่เกลี่ยจากตัวกลางนะอาจจะใช้ได้ดีในกรณีที่อาจจะยังมีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันเหลืออยู่เยอะมีการสื่อสารที่เปิดเผยตรงไปตรงมาแต่ว่าในกรณีนี้เราก็เห็นค่อนข้างชัดเจนว่าตั้งแต่กรณีแบบคลิปเสียงหลุดหรืออาจจะก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเนี่ยมันก็ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันมันก็น้อยลงมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ไขข้อพิพาทแบบที่มีตัวกลางเข้ามาช่วยก็เลยอาจจะมีความสำคัญมากขึ้นทั้งท่าทีของ เอส ซี เอ่อทั้งปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ปีแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะที่ผ่านมาก็จะสนับสนุนให้องค์การระหว่างประเทศระดับภูมิภาคคืออาเซียนเข้ามาช่วยจัดการอยู่แล้วนะคะในหลายๆกรณีจริงๆอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของ เอส ซี แหละตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ทศวรรษ เก้าสิบ อะไรอย่างนี้เป็นต้นมาเลยนะคะจากแนวทางของเลขาธิการสหประชาชาติคนหนึ่งซึ่งค่อนข้างมีบทบาทมากในการเจรจาสันติภาพก็คือบุตรอสบุตรอสกาลีนะเขาก็ได้วางแนวทางไว้เหมือนกันว่าเอ่อถ้ามีองค์การระหว่างประเทศระดับภูมิภาคที่พอพอจะใช้การได้นะคะมีมี presence คือมีมีการคงอยู่ในในภูมิภาคนั้นๆเนี่ยเอ่อ เอส ซี ควรจะสนับสนุนให้องค์การระหว่างประเทศระดับภูมิภาคมามีบทบาทนำในการแก้ไขข้อขัดแย้ง โดย เอส ซี จะคอยสนับสนุนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในมาตรา สามสิบสาม กฎบัตรสหประชาชาติเองก็พูดเหมือนกันว่าถ้าคู่กรณีมีความขัดแย้งแล้วเนี่ยการใช้องค์การระหว่างประเทศระดับภูมิภาคก็เป็นวิธีที่ควรจะใช้นะคะแล้วก็ สามารถที่จะใช้กระบวนการเหล่านี้ผ่านองค์การระหว่างประเทศระดับภูมิภาคก่อนที่จะเสนอมาสู่ เอส ซี เพราะฉะนั้น เอส ซี ถึงจะมีอำนาจดูแลสถานการณ์ต่างๆนะคะแต่ว่า เอส ซี ก็จะสนับสนุนการดำเนินการจากองค์การระดับภูมิภาคเป็นหลักทีนี้หลายๆท่านในในการเสวนาอาจจะพูดไปแล้วถึงแรงกดดันจากภายนอกหรืออะไรก็ตามนะคะที่ทำให้ เหมือนกับว่าบทบาทของประธานอาเซียนเนี่ยพอเข้ามามีบทบาทแล้วเนี่ยทั้งทั้งสองฝ่ายมีท่าทีที่จะตอบรับมากขึ้นนะคะแต่ว่าฉันขอเอ่ออิงจากว่าทำไมคือด้วยความชอบธรรมแล้วเนี่ยประธานอาเซียนถึงได้มีบทบาทมากขึ้นอันนี้ก็จะตั้งแต่ปี สองพันเก้า เหมือนกันเวลาเรามีกฎบัตรอาเซียนใช้บังคับแล้วเนี่ยอาเซียนสามารถ โดยประธานหรือว่าเลขาธิการเนี่ยนะคะสามารถเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งได้มากขึ้น ซึ่งอย่างมาตรา ยี่สิบสาม กฎบัตรอาเซียนเนี่ยก็จะบอกเลยว่าภาคีสามารถขอให้ประธานหรือเลขาธิการอาเซียนซึ่งทำหน้าที่โดยตำแหน่งนะโดยตำแหน่งใช้คำว่า ex officio คือไม่ได้ทำหน้าที่แบบเป็นการส่วนตัวว่านี่คือมิตรประเทศที่คู่กรณีไว้ใจนะคะแต่ว่าเข้ามาโดยตำแหน่งของการที่เป็นตัวแทนอาเซียนนี่แหละนะคะเข้ามาทำหน้าที่ คนกลางที่น่าเชื่อถือทำหน้าที่ช่วยประนีประนอมหรือไกล่เกลี่ยก็ตามนะคะในกฎหมายภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า good office conciliation หรือ mediation เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ย เลขาธิการอาเซียนเป็นชาวกัมพูชาเนาะซึ่งอาจจะไม่สะดวกในการที่จะออกหน้าแบบมีบทบาทขนาดนั้นแม้ว่าโดยหน้าที่เนี่ย ควรจะทำตัวเป็นกลางก็ตามเพราะฉะนั้นมาเลก็เล่นบทบาทนำนะคะในฐานะประธานอาเซียนทำหน้าที่ตามของตัวเองเลยตามหน้าที่ประธานอาเซียนมาตราสามสิบสองอะไรก็ตามเพื่อจะตรวจสอบตอบสนองต่อสถานการณ์นะคะวิกฤตที่มีผลกระทบต่ออาเซียนนี่แหละนะคะ ทีนี้ อื่นๆก่อนที่จะไปกล่าวถึงไอตัวอาเซียน Monitoring Team นิดนึงเนี่ยนะคะคือตัวกลไกระดับภูมิภาคอย่างอาเซียนจริงๆยังมีเครื่องมือระงับข้อพิพาทให้ใช้อีกเช่นในแถลงการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอาเซียนที่ออกตามมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยจะอ้างถึง ที เอ ซี เนาะก็คือไอสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือเนี่ยนะคะในนี้มี High Council ให้ใช้ใช้คำว่าสภาสูงก็ได้แต่ว่าไม่เคยใช้เพราะว่ายังเป็นทางการเนาะเพราะมันจะต้องใช้ ชาติสมาชิกทั้งหมดนะคะหรือว่าจะเลือกใช้ทรอยก้าก็ได้ซึ่งอาจจะมีส่วนประกอบเป็นประธานอาเซียนในอดีตในปัจจุบันในอนาคตนะคะอันนี้ก็มี ที โอ อาร์ ไปแล้วเมื่อปี สองพัน แต่ก็ไม่ได้มีการแบบหยิบยกขึ้นมา เป็นทางเลือกในกรณีนี้หรือว่าทรอยก้าเนี่ยอาจจะเป็นประเทศอื่นๆที่เหมาะสมในในอาเซียนสักสามประเทศก็ได้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือคู่กรณีต้องสมัครใจใช้กลไกอาเซียนแบบนี้ซึ่งอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยกัมพูชาจะไปใช้กลไกระงับข้อพิพาทพหุภาคีแบบนอกภูมิภาคไปเลยมากกว่าเท่าที่ผ่านมานะคะในขณะที่ไทยก็มุ่งจะใช้ทวินะคะนั้นประเด็นประเด็นเสริมอีกอันที่ที่อยากจะพูดถึงหน้าตาลักษณะหน้าตาของ เอ็ม ไอ ที ที่จะเกิดขึ้นน่าจะถูกพัฒนารายละเอียดในการประชุม จี ดี ซี นะคะที่เราจะรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้นเนี่ยณปัจจุบันมีการใช้ลักษณะเป็นคณะชั่วคราวลงไปเนาะซึ่งมีลักษณะเป็นทหารนำค่อนข้างมากซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นระยะต้นๆนะคะนี่เมื่อกี้น่าสนใจนิดนึงที่อาจารย์หัสชัยพูดว่าเออตามการวิเคราะห์ของอาจารย์เนี่ยมันดูลักษณะเป็น truce มากกว่า มากกว่า ceasefire จริงๆนะคะคือ truce เนี่ย เรียกว่าเป็น cessation of hostilities คือเป็นการหยุดหยุดการเป็นศัตรูกันชั่วคราวลักษณะมันจะไม่มีผลผูกพันไม่ไม่ binding ส่วนใหญ่สามารถประกาศเองได้เลยแต่ว่าณในที่นี้ก็จะขอใช้คำเหมือนทางการใช้แล้วกันนะคือเขาใช้คำว่า ceasefire คือ ceasefire เนี่ยเอ่อจริงๆแล้วควรจะควรจะมีผลผูกพันต่อคู่กรณี แต่ว่าที่ที่ผ่าน มีโดย นะคะ ซึ่งลักษณะของ ceasefire จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะที่ค่อนข้างชั่วคราวก็ได้นะคะจนกว่าที่แต่ก็น่าจะยาวนานกว่า truce แน่นอนเนาะจนกว่าที่จะไป คือทั้งสองคู่กรณีเนี่ยสามารถจะเข้าสู่การเจรจาเพื่อให้เกิดการตกลงที่มันถาวรกว่านั้นนะคะทีนี้ลักษณะของการที่ผูกพันไม่ผูกพันเนี่ยมันก็เลยจะเป็นเป็นความซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าถ้าทำให้ชัดเจนอาจต้องให้สถานะทางกฎหมายกับ ceasefire ในกฎหมายในประเทศนั้นๆด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ต้องทำกันต่อไปนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วในภูมิภาคเราเนี่ย เอ็ม ไอ ที มีความใหม่แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ใหม่เอี่ยมซะทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดจำได้เนี่ยไทยเราก็เคยส่งกำลังเข้าร่วมในปฏิบัติการรักษาสันติภาพซึ่งสหประชาชาติเป็นเจ้าภาพแล้วครั้งตีมอร์ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีการช่วยเหลือในภารกิจเฝ้าระวังการหยุดยิงที่ อาเจก ก็คือ Mission of the อาเจ Monitoring Mission เนี่ยซึ่งตอนนั้นสหภาพยุโรปมีบทบาทสำคัญเนาะคือทางติมอร์เนี่ยก็ ยู เอ็น led อาเจกเนี่ยก็ อี ยู led นะคะเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของครั้งแรกๆเลยที่อาเซียนอาจจะ led แต่ว่ามันก็อาจจะมี third party อื่นๆที่ที่ขอเชิญให้เข้ามาร่วมสังเกตการณ์อันนี้ก็ต้องดูว่าสุดท้ายหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะทีนี้ประเด็นที่อยากจะนำเสนอก่อนไว้ตรงนี้นะคะก็คือด้วยกลไกการเฝ้าระวังหยุดยิงเนี่ยมันอาจจะมาหรือไม่มาพร้อมกับการตรวจสอบก็ได้คือ verification ของการหยุดยิงกับ monitoring ของการหยุดยิงเนี่ยมัน มันต้องเขียนให้ชัดเจนว่ามันมาด้วยกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าบอกว่า monitoring อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่มี verification ตามมานะคะโดยทั่วไปโครงสร้างของของคณะกรรมการที่ดูแลการหยุดยิงเนี่ยมันก็จะอาจจะมีกลไกหลักทางการเมืองนะคะที่ทำหน้าที่ดูแลการนำข้อตกลงหยุดยิงหรือแม้ว่าจะให้ถาวรยิ่งขึ้นก็เป็นข้อตกลงสันติภาพอะไรอย่างเงี้ยมาใช้นะคะมีคณะกรรมการที่ เฉพาะเจาะจงกับการดูแลการหยุดยิงมีทีมที่ประจำตรงสถานีสำคัญนะคะเป็นต้นเพราะฉะนั้นกรรมการเนี่ยก็อาจจะต้องทำงานประสานกับคณะกรรมการย่อยอื่นๆเช่นเทคนิคอะไรต่างๆคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องความยุติธรรมเปลี่ยนผ่านนะคะดูแลเรื่องสถานการณ์สิทธิมนุษยชนซึ่งเกิดการละเมิดขึ้นแล้วก็ควรจะทำงานประสานกับเครือข่ายประชาสังคมและชุมชนที่อยู่ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีจริงๆมีประเทศสมาชิกในอาเซียนที่มีประสบการณ์ในการที่ตั้งคณะ หยุดเฝ้าระวังการหยุดยิงมาแล้วเป็นต้นเช่น ฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็มีประสบการณ์มาก่อนในการที่ตั้งทีมสังเกตการณ์ที่มีทั้งพลเรือนทั้งผู้หญิงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ประสบการณ์ตรงนี้ที่เป็น ส่วนช่วยเหลือได้แล้วก็กิจกรรมตรงนี้ก็อาจจะมีอื่นๆที่จะทำให้ความพยายามที่จะสร้างสันติภาพมันยั่งยืนได้มากขึ้นเช่น การส่งเชลยสงครามใช่ไหมคะที่จะต้องมีตัวกลางเข้ามาและช่วยยืนยันตรวจสอบว่า ไทยเนี่ยดูแลเชลยสงครามได้ถูกต้องตามหลักมนุษยธรรมซึ่งเข้าใจว่าได้มี ไอ ซี อาร์ ซี เข้ามาเข้ามาพบนะคะกับกองทัพเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เขาก็ต้องทำอยู่ดีไม่ว่ากัมพูชาจะมีการพยายามร้องเรียนหรือไม่นะคะด้วยการที่บอกว่าเออกังวลกับสภาพของเชลยสงครามของตัวเองอันเนี้ยเขาก็เข้ามาดูอยู่ดีอาจจะไม่ได้เพื่อที่จะ address ข้อห่วงใยนี้ของกัมพูชาแต่เขาก็ต้องเขาต้องดูเพราะมันเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมาแล้วนะคะหรือว่าก็อื่นๆเช่นอย่างที่พูดไปแล้วว่าการจะบรรจุข้อตกลงหยุดยิงต่อไปให้เกิดสถานะทางกฎหมายในกฎหมายภายในเป็นต้นนะคะก็ขออนุญาตจบเรื่องแรกไว้แค่นี้ก่อนนะคะยังต้องดูกันต่อไปว่าเงื่อนไขแล้วก็การสร้าง เอ เอ็ม ไอ ที จะมีหน้าตาเป็นยังไงสำหรับอาเซียนค่ะ